และแล้วสุดท้ายนั่นเราเอาแก้มชิดกันด้วยรู้แล้วใช่ไหมว่าใครโอเครู้แล้วเราไปเชิญออกมาหรือว่าเราจะเรียกกันดีนับหนึ่งสองสามนะ ออกมาได้แล้วสวัสดีค่ะดีมากค่ะหน้าอ้อมิะเขนนะอ้อมมอดคิดถึงอ้อมนะคือว่าเรามาเรามาทำท่าแบบในข้างบนกันไหม ดีไหมอ้อมดีไหมมามาถึงก็ทำท่าอย่างนี้เลยเนี่ยมันจะดีเหรอนิดนิดเดียวเองนะอ้อมนะเอ่อทุกทุกคนในนี้อยากดูไหมคะนิดหนึ่งนิดเดียวอ่ะจะพอเหรอ อ้อมอ้อมถามอนนะอ้อมอ้อมเออเอาอ้อมทามอนไม,ไม่ไม่ไม่ใช่ถาคือว่าวันนี้นะคะทุกทุกคนในที่นี้มาก็ย่อมอยากอยากมาดูมอสใกล้ๆอยากมาดูคอนเสิร์ตเรื่องหวานแหววของเราเนี่ยเก็บไว้ก่อนโอ้ยอ <isto> ้อมทำไมตัดอย่างนั้นลละคแบบ ออเอาหน่านะก็คือที่มาวันนี้ก็เหมือนกับน,น้องๆเหมือนกับเพื่อนๆที่อยากเห็นความสราของมอสใกล้ๆอยากเห็นว่ามันจะทําให้แบบเ <laughs> <laughs> นี่ยเนี่ยอยากรู้เนี่ยอยากรู้ว่ามันจะสั่นแค่ไหนอยากรู้มันจะสะเทือนแค่ไหนทําให้ดูได้มาหัวอ้อมแค่นี้หัวใจอ้อมยังไม่สะเทือนอีกเหรออยู่ใกล้ๆมอสเนี่ย โอเคมอตกลงมอสทำให้ดีวแล้วกันแต่ว่าอ้อมอ้อมต้องห่างๆหน่อยเพราะว่าเถ้ามอสทำท่านี้แล้วมีสาวๆสวยๆอย่างอ้อมมาใกล้ๆมอเนี่ยมันจะทำให้พลังของมอเพิ่มขึ้นนะอ้อมอ้อมถอยออกไปห่างๆสักประมาณ2เมตรหรือว่าไปอยู่ตรงนั้นก็ได้นะพอไหมพอไหมพอไหมอ่าพอแล้วพอแล้วนะเริ่มเลยนะอ้อมนะเซนสรานะอ้อมนะ อ้อมอย่าเพิ่งจ่อแจมัดสิก็มดช้าเนี่ยอันน่ะอ้อมโอเคเอาเอาแล้วนะเ,เป็นไงอ้อมมันทำให้หัวใจของอ้อมสั่นระลึกขึ้นไหมอยากรู้ไหม อย่างที่มอสทำอะนะชาวบ้านอ้อมอะ่ะเขาเรียกเด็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 กดดแล้วอ้อมมีเด็ดเด็ดใช่ไหมถ้าอ้อมพูดอย่างนี้มันก็พอมีบ้างแสดงว่าอ้อมก็มีสราวาอะไรกับเขามั่งก็ต้องมีแหมมางานนี้ไม่โชว์ไม่ได้แล้ว Okay. แล้วมอสอยู่ใกล้ได้ไหมมอสอยู่ใกล้อ้อมได้ไหมมันจะเพิ่มพลังให้อ้อมนะอยู่ได้ไหมคะได้ปะโอเคได้ไ, okay, ได,ไดง้งั้นปล่อยปล่อยอ้อมตามสบายแล้วกันมอสอยากดูโอเคระวังล่วงเหมือนกันนะเดี๋ยวตกเก้าอี้นี่มีคนบอกดูนะ สุดขีดนะน,นี่แดงว่าของมอสก็มีซุปเปอร์ไฮพาวเวอร์โซราล์มิสเตอร์มอส อ้ไปเเยี่ยมเยี่ยมสรุปว่าเราไม่ได้เจอกันมานานวันนี้อ้อมเพิ่งเห็นความเป็นหนุ่มเต็มตัวของมอสแต่แต่อ้อมก็เป็นสาวขึ้นนะยังไงก็อ้อม อ้อมหัเราะอะไรล่ะอ้อมมอสเหมือนเดิมนะอ้อมนะคืออ้อมก็อย่างเหมือนเดิมใช่ไหมลองลองมาเหมือนเดิมกันนะเหมือนเมื่อก่อนอะ <c ười> นะเหมือนไงเมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนกันวันนี้เราก็เป็นเพื่อนกันคือไม่คือที่บอกว่าเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนเดิมไงเหมือนเดิม เอ้นี่พูดจาไม่รู้เรื่องก็เหมือนเดิมอยู่วันก่อนก็เพื่อนกันวันนี้ก็เพื่อนกันอ้อมพูดงี้ไม่ได้นะอ้อมมันยังคาใจมอสอยู่เลยไม่ได้อ้อมมอสอ้อมว่านะอ้อมไม่ต้องพูดแล้วมันต้องจบอยู่เอ้ยไม่ใช่จบมันไม่จบอยู่แล้วอ้อมไม่มีคาอ้อมว่ามันจบไม่คาแล้วมอสพูดจาไม่รู้เรื่องมอสทำไมมอสพูดจาไม่รู้เรื่องอะ ไม่ม้อนก่อนไงเฮ้ยความเก่าที่เกิดขึ้ไม่ใช่เรื่องของแฟนคนเก่าที่เคยคบลึกซึ้งลึกซึ้ง จะไม่เกี่ยวข้งงองจำนิ่มลบยาคว้างจงคนใหม่หนาไหนไม่รู้ไม่สน่นกระจุกไเดี่ยวพังเพเที เกี่ยว่ไม่ไม่ต้องร้อนตัวไม่ต้องและมาใครไม่เกี่ยวท้อยปะลองหนอกไปก็ปะให้หมดปัญหาคนทุกคนเาะแล้วจะเกี่ยวก็ว่า,วาปะขอเที่ยวกับเธอ เล็กเล็กเน้อยเราทีย่ยอมอัะพั ร้อยเหมือนกันนะเนะมเมื่อกี้ก่อนเราจะร้องเพลงเมื่อกี้ใช่ไหมมอสบอกว่ามอสมีเรื่องคาอยู่ในใจมอสบอกว่ามได้มากว่าเรื่องอะไรอ๋อเรื่องนั้นเหรอช่างน่อ้อมมันไม่สำคัญอะไรหรอกมอสจะงอนดิมอสจะงอนอ้อมอยากรู้ใช่ไหมืมได้ ก็ไม่เพื่อนก็เย็นวันนั้นเองอ้อมมันเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกมากแถวๆนั้นมันไม่มีใครเลยอ้อมอ้อมและมอสก็ดูดีใช่ไหม แล้วสักแป๊บหนึ่งอ้อมก็สบตามอสแล้วก็อ้อมก็ค่อยๆเลื่อนใบหน้ามาเข้ามาที่หน้ามานะแล้วอ้อมก็ประสิทธิ์ที่ข้างหูมอสว่ามอสจา๋าอ้อมขอยืนตังยี่สิบ โอเคเอาเป็นว่าสรุปเรื่องนั้นไม่เกี่ยวแล้วกันวันนี้นะครับมอสได้ชวนอ้อมมาสนุกกับเพื่อนๆที่นี่นะครับแล้วมอสคิดว่าทุกๆคนคงจะคิดถึงอ้อมใช่ไหมแล้วทุกๆคนก็คงอยากจะฟังอ้อมร้องเพลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝากดูแลขุนยนต์ตัวน,นี้ด้วย The Moss มาครับ ขอขอตั้งสติแป๊บหนึ่งนะคะเนื่องจากไม่เคยมายืนตรงนี้นานแล้วนาน <c oughs> น,าน,นานมากก็ดีใจนะคะที่ได้เห็นทุกๆคนที่นี่นะคะขอบคุณมากที่เมื่อกี้ให้เสียง,งรับที่ดีนะคะ ความรู้สึกของอ้อมนะคะตอนนี้อ้อมคงไม่สามารถบรรยายออกมาได้อ้อมอยากจะใช้เพลงเพลงนี้เป็นสื่อเพราะว่าคิดว่าคงเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดค่ะ ลับมายืนที่เดิม นะคะขอบคุณสำหรับเสียงร้องแล้วก็เสียงเรียกนะคะขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนในที่นี้นะคะที่ทำให้การกลับมายืนของอ้อมครั้งนี้เป็นไปด้วยความรู้สึกที่ดีมากดีที่สุดเลยขอบคุณทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะเจ้าของคอนเสิร์ตนะคะมอ์สที่ ชวนน้มาทำให้ก็มีโอกาสได้มาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากค่ะขอเชิญพบกับความสซรราของมอต่อเลยนะคะบ๊ายบาย